drone mq เก้า Reaper ของสหรัฐถูกกลุ่มฮูตีสอยได้อย่างไร กลุ่มฮูตีอ้างว่าในช่วงระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา ได้ทำการสอย drone reaper ของสหรัฐที่ปฏิบัติการบริเวณเยเมนไปแล้ว หก ลำ แต่ทางสหรัฐมีการยืนยันว่า drone reaper ที่ถูกสอยไปมีแค่ สอง ลำเท่านั้น เอ็ม คิว เก้า Reaper เป็นโดรนสอดแนม ปฏิบัติการภารกิจในการข่าวกรอง การเฝ้าระวัง และการลาดตระเวน มีมูลค่าลำละ สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ บินได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และบินได้สูง สิบห้า กิโลเมตร สามารถติดตั้งขีปนาวุธ Hellfire ได้มากถึง แปด ลูก จากการแพร่ภาพนาทีสอย drone reaper ได้มีการใช้การถ่ายภาพโดยกล้องถ่ายภาพความร้อน แล้วทำการยิงด้วยขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่มีความแม่นยำอย่างมาก ขีปนาวุธเหล่านี้คาดว่าจะมีการช่วยเหลือมาจากทางอิหร่าน ซึ่งอาจจะเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบ เอส เจ็ดสิบห้า ดวีนา หรือ Product สามห้าแปด ของอิหร่านก็ได้